สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในเกม Marvel Rivals นะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมลงในช่อง YouTube เลย เกี่ยวกับเกมนี้นะ ก็ต้องบอกกับทุกคนไว้ก่อนว่าช่องผมน่าจะทำเกี่ยวกับสาย support ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ trick เล็กๆ น้อยๆ สำหรับ support อะไรประมาณนี้ ถ้าคนกลัวผมให้ข้อมูลมั่วหรืออะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เพื่อเสริมได้เลยนะครับ ผมก็เล่นซีซั่นหนึ่งละ จาก Plat หนึ่งไป Grand สามภายในประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ เล่นแป๊บเดียว สามถึงสี่ ชั่วโมง จากที่ตกไป Plat หนึ่งนะครับ Grand สองตกไป Plat หนึ่งก็ มันเป็น bad day ครับ เล่นไม่ชนะ แล้วก็โยนโยนกันด้วยมั้งตอนนั้น ก็เลยลองคิดดูว่า เอ้ย เดี๋ยวลองเล่นวันหนึ่งแบบตั้งใจเล่นแบบว่าเล่นตัว support main main ที่เราเล่นอะ ของซีซั่นเนี้ยก็จะเป็น Cloak and Dagger นะครับผมที่ผมเอาไปเล่นแบบยาวๆเยอะๆเลยเล่นบ่อยที่สุด จะลองดูเล่นกับเพื่อนสองคนสามคนจะดูว่ามันจะไต่ไป Grand ได้ไหมแบบเร็วไหม อะไรประมาณนี้ ก็ <coughs> ผลสรุปก็ออกมาดี สามถึงสี่ ชั่วโมง ผมเลยจะเอามาทำคลิปบอก แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปวิเคราะห์มาให้ด้วย อาจจะไปอยู่ในคลิปนี้เลยหรือไม่ก็ผมก็จะตัดออกไป <laughs> คลิปต่อไป แต่คิดว่าน่าจะเอามาใส่ในคลิปนี้แหละ เดี๋ยวผมจะนั่งวิเคราะห์เป็นท้ายๆเลยละกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของ Cloak and Dagger ก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปแบบเร็วๆเลย เพราะว่าบางคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะสำหรับตัวละครนี้ คลิกซ้ายนะครับคือการโจมตีนะครับ แต่ถ้าเกิดหันไปยิงคู่ต่อเอ้ยยิงเพื่อนร่วมทีมก็จะทำการ heal แล้วก็จะมี area กว้างๆด้วย ถ้า heal เรายืนอยู่ในระยะ หรือมีเพื่อนที่อยู่ในระยะตรงเนี้ยก็จะได้ heal ไปด้วยนะครับ ส่วน skill สองครับวาง area เข้าไป แล้วก็จะได้ heal ขึ้นมาเรื่อยๆ อ่า ส่วน skill E skill E ก็คือผลักและทำแบบว่าการ heal แบบว่าเป็นเส้นตรงนะครับ นี่ แนะนำให้ใช้แบบว่าตอนเพื่อนอยู่เป็นกระจุกก็ดีครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้ามันไม่แบบว่า คับขันจริง ๆ ก็ heal ให้เป็นแบบกระจุกนี้ก็ได้ เราจะได้เกรด ulti ไวมากครับ มันจะไวมาก เป็นตัวที่เก็บเก็บเกรด ulti ค่อนข้างไวกันเลยทีเดียว โอเค แล้วก็เดี๋ยว trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับการโจมตีธรรมดานิดนึง สมมุติกรณีที่เราโดนไดนะครับผม แล้วแบบว่า skill คลิกขวาที่เราเอาไว้หลบเนี่ย มันยังไม่มีนะครับ เราจะใช้การโจมตีแบบเนี้ย อ่าวางพื้นแล้วฮิวอย่างเงี้ย ตีอย่างเงี้ย สมมติเราโดนยิง เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโดนยิงก่อน โอเค การตีคลิกซ้ายที่ผมบอกไปมันจะมี area heal อยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหม เราตีเขาอยู่ในระยะ เราก็จะได้ heal ด้วย มันสามารถยื้อได้นิดนึง ถ้า damage เขาไม่แบบว่าจัดจ้าน <laughs> อะไรประมาณนี้ก็คงยื้อได้แป๊บหนึ่งครับ ให้แบบหายตัวถอยไปได้ หรือเรียกเพื่อนกลับมาได้นะครับ พยายามทำให้ตัวเองตายยากที่สุดนะครับ ตัวตัว heal สำหรับตำแหน่งใน heal แต่มันก็มีหลายอย่าง เดี๋ยวค่อยไปตอนวิเคราะห์เกมให้ละกัน โอเค ต่อไปจะเป็นร่างสีดำนะครับ การคลิกขวาที่ผมบอกไปมันคือการ immune นะครับ ก็คือหลบได้หมดทุกอย่าง อ่า หลบได้ทุกอย่าง เช่นแบบ อ่า ตัวอะไรดี อ่า มองไปบนฟ้านึกถึงไอรอนแมนยิง ulti มาเราก็หลบได้ คือหลายๆอย่างหลบได้ แต่ว่าสมมุติเรายืนในพื้นของเนมอร์อะไรเงี้ย คือมันจะปัดผ้าคลุมไม่ได้นะครับ แล้วก็โดนโดนกู๊ดจับอะไรเงี้ย ก็คือปัดผ้าคลุมไม่ได้ นอกจากเราอยู่ข้างนอกแล้วเพื่อนที่จะโดนเนมอร์แล้วเรามาแบบหายตัวให้ เพื่อนก็จะไม่โดน damage นะครับ ต้องเพื่อนต้องไม่ยิงด้วยแหละ อ่า มันก็หลายอย่าง จะหลบยากนิดนึง ถ้าเกิดคอไปก่อนก็จะโอเค ต่อไปนะครับ เป็นการบอดศัตรูครับ นี่ เอาเอาใหม่ บอดศัตรู ศัตรูที่โดนบอดจะโดนปิด vision ไปแบบว่าเยอะมากเลยนะครับ แบบก็คือบอด แล้วก็โดน damage แรงขึ้นด้วย เนี่ย เห็นไหมเป็นตัวม่วงๆก็คือจะติดสถานะอ่อนแอนะครับ ก็จะโดน damage แรงขึ้น ใช่ ต่อไป ulti นะครับ เราเดี๋ยวเราไปไวๆเลย ulti คือการพุ่งนะครับ แล้วก็จะทิ้งพื้นเอาไว้ พุ่งได้สี่ที พุ่ง แล้วก็พุ่ง โอเค พุ่งได้สี่ที แล้วก็ทำเป็น area แบบเนี้ย มันจะ heal ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามให้เพื่อนยืนอยู่ใน area เส้นแรกจะหมดก่อน แล้วก็ตามที่สอง สาม สี่ ค่อยๆหมดตามกันมานะครับ มันจะไม่ได้หมดพร้อมกัน แต่ถ้าให้ผมแนะนำถ้ามีโอกาสได้ใช้จริงๆ แบบว่าเราได้อยู่ใน fight กับเพื่อน แนะนำใช้แบบพับ stack ดีกว่าครับ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ออกไปอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ครับ ถึงมันจะ area ไม่กว้างแต่ heal แรงแน่นอน heal แรงมากๆ แล้วก็มันอยู่แถวๆเนี้ย ยืนอยู่แถวๆตรงเนี้ย ยังไงก็แรง ยังไงก็ heal เข้าอ่ะ heal ขึ้น โอเค หรือว่าเป็นไปได้ก็ทำสี่ stack ไปเลย สี่ stack สี่ stack นี่ <laughs> แบบว่าอึดมากเลยนะ แบบว่าอึดอะ boost damage Punisher แล้วก็ยิง ถ้าไม่โดนแบบจังๆเรื่อยๆ ไปยืนเฉยๆให้เขายิงหัวก็ไม่ตายนะ สี่ stack โดน ulti Moon Knight ไม่ตายด้วยนะ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประวัติให้ดูก่อน <coughs> ประวัติประวัติว่าผมผมอยู่ได้จากแพทจริงๆอะนี่คือประวัติวันที่ผมแบบแพ้แบบเละเทะเลยนะ คือผมเล่นอะไรก็ไม่รู้อะแบบเล่นไปเรื่อยเปื่อยสไปเดอร์แมนเล่นกับเพื่อนก็คือแบบว่า คือวันนั้นผมไม่เอาอะไรแล้วครับ ตอนนั้นคือผม ผมท้อแล้วครับ อันนี้ผมไม่ได้ออกนะ อันนี้คือผมลุกไปเอาก๋วยเตี๋ยว แล้วก็โดน เอ เอฟ เค แล้วเป็นเกมที่ชนะด้วย แล้วไม่บวก ก็คือท้อเข้าไปจัดๆ ก็คือแบบเล่นจนถึงประมาณเนี่ย เที่ยงคืนตีหนึ่ง ตีหนึ่ง ยอมแพ้ครับ ตอนนั้นคือได้สามละ ยอมพักผ่อน ตื่นมาแปดโมงลองมาเล่นอีก สามตา โอเค ก็ประมาณนี้ ก็ยังแพ้อยู่ เพราะว่ายังไม่ได้จริงจัง จนแบบว่าตก Platinum ละ <laughs> แบบว่านึกรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ใช่แล้วอ่ะ ก็คือเริ่ม เริ่มตั้งใจเล่นครับ ก็เล่นโค้กไปสามเกม มั้ง อ่า โอเค โดนแย่งไปตาหนึ่ง <coughs> แล้วตอนนี้ก็มีเพื่อนเล่น sup ไปแล้วก็ไม่อยากแย่งเพื่อนครับ ก็ไปเล่นเล่นแทงให้ อันนี้ก็กลับมาเล่นโค้ก จน อะไรว่าวันนี้บ่ายสามอ่า ผมเล่นกับเพื่อนไปแล้ว หลังจากนี้แหละก็คือเริ่มเมมกันแล้วครับ เริ่มอยากกลับแกนก็คือ ค่อยๆไล่มา ก็จะสังเกตว่าผมจะแทบจะเล่นอยู่แค่ Cloak ซะส่วนใหญ่เลย Cloak tank อะไรประมาณนี้ เกมไหนไม่มีก็จะเล่นแทง อ่ะค่อย flex ไปแต่ส่วนใหญ่จะเล่น Cloak นะครับ เพราะ and Dagger ซะส่วนใหญ่เลย อันนี้แมตช์ด่วนไปเล่นอย่างอื่นมาเฉยๆไม่มีอะไร โอเค ก็ในที่สุดก็กลับมาแกนสามได้ ภายในไม่กี่ชั่วโมงมั้ง เดี๋ยวผมรอดูก่อน บ่ายสาม บ่ายสาม สี่โมง ห้าโมง หกโมง หนึ่งทุ่ม ประมาณหนึ่งทุ่ม สี่ ห้า หก หนึ่ง สาม สี่ชั่วโมง ประมาณสามสี่ชั่วโมงก็กลับมาได้เลยชนะสิบกว่าตาติดเลย ก็เดี๋ยวจะให้ดูสถิติตรงนี้ โอเค ผมจะเล่น Cloak ไปทั้งหมด สามสิบเก้า ชั่วโมงนะครับสำหรับซีซั่นนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น sup อ่า แต่ส่วนส่วนมากจะเป็น Cloak <laughs> โอเค เดี๋ยวจะไปโหมดแข่งขันละกัน โอเค นี่ ก็จะเป็น Cloak นะครับ ซีซั่นศูนย์ผมจะเล่นไอ้นี่เลยแมน Luna Mantis ก็คือ คุณดูช่องผมเนี่ยคือไว้ใจได้ ถ้าคุณอยากดู support ผม ผมเล่นแบบว่า support จริงๆ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่ะ ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เก้าสิบเก้าจุดแปดก็ได้อ่ะ อันนั้นคือผมเล่นเล่น sup แน่นอน ก็คือส่วนมากจะได้ mindset sup มาด้วยแหละ แล้วก็จะไปดู ไม่ว่าเกมไหนผมก็เล่น sup ไปหมด แต่ผมไม่เคยเล่น Overwatch มาก่อนเลยนะ เกมยิงอะไรพวกนี้ผมไม่เล่นเลย เล่นล่าสุดก็ Deadlock อะครับ ใช่ ก็นานละ ไม่ได้เล่นเกมยิงเลย ก็คือไม่มีฝีมือด้านเกมยิงอะไรพวกนี้เลย Hero Shooter ก็คือไม่มีเลย โอเค ก็ประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูการวิเคราะห์เกมกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดู replay เลยละกัน ที่ผมเล่น Cloak and Dagger มา ก็จะเป็นช่วงเลือกตัวก่อนนะครับ ฝั่งผมผม ลืมคุยกับเพื่อนนิดนึง แต่ผมอยากแบนลูน่า แต่ผมอะลืมดูว่าเพื่อนจะเล่นลูน่าครับ อันนี้ก็คือไม่นับครับเสมอกันหนึ่งหนึ่ง โทษที <laughs> เกือบติดลูน่าแล้วถ้าติดลูน่ามาก็คือค่อนข้างที่จะแย่เลย ถ้าเกิดเขากดแลคคูนมาก็จะไม่มี defensive อะไรวันนี้เพิ่มขึ้น อันนี้เรียกแบนฮักนะครับผม เพราะว่าเห็นเพื่อนจะเล่น อ่า อันนี้คือเพื่อนผมกดมากับสเต็งแล้วก็ อ่า Black Panther นะครับ กลัวว่าจะไม่มีคนเล่น จะไม่มีคนฆ่าหักครับผม แค่นั้นเลย เพราะว่าส่วนมากเล่นเป็นตัวล้วง damage ปิดฮักก็ค่อนข้างที่จะยาก แต่ทีเนี้ยเขาแบนฮัก แล้วฝั่งเราติด Storm พอดี เอ้ย ถูกปะอ่า เราถูกแล้วนี่ โอเค คือกูอยู่ฝั่งแดงนี่ มั่วนี่หว่า <laughs> ขอโทษครับ โอเค คิด damage จะปิดอ่ะ คือมันไม่มีแล้วเพื่อนผมจะเล่นตัวล้วง จะเล่นตัวล้วงก็เลยแบน อ่า นามอไป เนมอ เนมอ นามอ นั่นแหละ โอเค line up ก็ประมาณนี้ ก็แบนเนมอเพื่อจะเล่นฮองไอ โอเค เดี๋ยวตัดเข้าเกมเลยดีกว่า อ่ะ ต้นเกม heal heal ปกติครับทุกคน ขอแค่ position ให้ดีก็พอ อ่ะที่ผมสับร่างเมื่อกี้ก็คือการ reload นะครับ ถ้ามีโอกาสให้ทำแบบนั้นก็ทำไปเถอะครับ เพราะว่ามัน reload ไวกว่า แต่ถ้าเกิดจังหวะที่ต้อง heal ต่อต่อเนื่องก็คือรอรอไปก็ได้ บางทีมันอาจจะไม่ทันนะครับ อ่ะเรามีวงเราปาวงปุ๊บ ปาวงให้ให้แทงยืนนะครับผม พยายามปาวงให้แทงแทงยืนให้มากที่สุดนะครับ กรณีที่เราไม่โดนล้วงหรือว่าไม่โดน damage หนักๆ ที่แบบคนคอยเข้ามาป่วนเรื่อยๆ วางวางวงให้ตัวแทงไว้ครับ แทงจะได้ยืนได้ เพราะว่าถ้าเกิดแทงถอยมาแบบเนี้ย เห็นไหม เขาจะค่อยๆไหลเข้ามาแบบแผงหลังครับ เราหลังจากนั้นไหลมาแผงหลังคือเกิดอะไรขึ้นครับ เราซวยครับ อ่า แล้ว ulti ผมจะมาแล้ว แป๊บเดียว ulti ผมจะมาเลย ulti มาแล้วผมใช้เลยครับ อย่าดองครับ ulti อย่าอย่าดอง เพราะว่าถ้าเกิดดองจนแมกนิโตมี ulti ผมอาจจะโดนเคาน์เตอร์ได้ อ่า เห็นไหม อันนี้ก็ได้ kill แผงหลังเขาโดนก็ไม่กล้าเหยียบก็ค่อยๆตายไปเห็นไหมครับ เหมือนว่าไหลเพื่อทำ space แล้วก็ทำให้เพื่อนดันเข้ามายิงได้ไม่โดน damage อันนี้ผมหายตัวนะครับ เห็นเห็นสเต็งหายขึ้นไปอ่ะ เดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่เห็นปึ๊บจังหวะนี้เห็นไหมผมเห็นด็อกเตอร์สเต็งบินขึ้นไปแล้ว ผมเลือกที่จะอยู่ในร่างดำก่อนนะครับ เพราะยังเห็นพื้นอยู่ แล้วเรารอฟังเสียงก็ได้ครับ อ่า แล้วหลบ เราก็จะไม่โดนหลับอย่างน้อยก็คือถ้าหลบเพื่อนได้ก็ยังดี แต่อันนี้เพื่อนเขาขยับครับ แต่เราไม่โดนก็เท่ากับเราไม่ตาย ถ้าเราไม่ตายเท่ากับเราได้ฮิว <laughs> อ่า ถ้าเกิดอันเนี้ยผมโดนแล้วผมตายสไปเดอร์แมนตายยังไงแท้งก็ตายครับ ไม่เหลือคนฮิวแล้ว ก็พยายามหลบให้ได้ พยายามสังเกตตัวที่สามารถแบบกระทืบเราตุยได้อะอ่า โอเค อันนี้ฮิวไม่ทันก็ฮิวต่อไป ulti มาไวเพราะพยายามสับร่างเป็นร่างดำครับ ร่างดำแล้วก็ปล่อยไอ้พื้นดำอ่ะไอ้พื้นบอร์ด จะทำให้หลอดขึ้นเร็วขึ้นด้วย ปล่อยให้โดนหลาย ๆ ตัว โอเค โอเค ไปกันต่อ โอ้โห ลมขึ้น อันนี้ลูน่าเรา ulti นะครับ อ่า นี่แมกนิโตผมสับรอละ อันนี้หายตัวไว้ก่อน โอเค หายตัวไม่ได้ ลูน่าเต้นอยู่นะครับ อันนี้ผมบ้าจีบ้าจีไปหน่อย อันนี้พันิเชอร์เขาอยู่ข้างบน อันนี้ผมผมหลบละ ผมเรียกเพื่อนแล้วครับ อันนี้บอกเรียกเรียกเพื่อนว่าพันิเชอร์ ulti ข้างหลังระวังด้วยฮิวฮิวไม่ได้ อันนี้เห็นเพื่อนอยู่ใกล้ๆผมออกมาบอดก่อนทีนึง โอเค ได้ kill พอดีก็ถือว่าโชคดีไป นี่ครับ พยายามสื่อสารกับเพื่อนให้มากที่สุด โดยเฉพาะการสื่อสารกับ sup ครับ แบบว่าสมมุติ ulti เราผมกับลูน่ามาพร้อมกันน่ะ การสื่อสารที่สำคัญทุกคนเอาไปใช้ก็ได้นะครับ การที่แบบเรากดโซโล่ เอ้ย เราเล่น sup ปุ๊บ เราพูดว่า เอ้ย I I my ult has ready เอ้ย my ult ready ก็คือ ulti กูพร้อมแล้ว let me use first อะไรประมาณนี้ let me use first คือให้กูใช้ก่อน หรือว่าสมมุติลูน่าเขามีมีพร้อมกับเรา หรืออยากให้เขาใช้ก่อนเนี่ย แล้วก็บอกลูน่า you use first อะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ คือไม่ต้องเก่งอังกฤษก็ได้ แต่ว่าพยายามบอกให้เขารู้อะอย่างน้อยให้เขารู้ว่าใช้ก่อนดีกว่าที่เราใช้ทับทับกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดทับกันเมื่อไหร่คือสวยเมื่อนั้น <laughs> เราจะไม่มี ulti ไว้แก้ครั้งต่อไปเลย อันนี้ก็ทำลายอองไปก่อน อ่า เพื่อนผม ulti เข้าไปข้างใน อันนี้สังเกตที่ อ่า หลอด ulti ผมนะ หกสิบเก้า แล้วผมใกล้ตายผมวางวงให้ตัวเองใช่ไหม แล้วผมก็เรียกเพื่อน เอ้ยวางวงไว้ตรงนี้นะ มาเอาฮิวได้ อ่า ตอนนี้ผมหา position แล้วครับ เพราะผมมั่นใจว่า ulti ผมมาทันแน่ เพื่อนผมน่าจะยืนไหว ผมมั่นใจว่า ulti มาทัน ปุ๊บ ผมพยายามฮิว แล้วผมทิ่มเข้าไปเลยครับ ก่อนที่เพื่อนผมจะตาย ผมทิ่มไปก่อน สร้าง space ให้เพื่อนครับ อ่า พื้นหลังสอง stack ผมเปลี่ยนเป็นร่างตามครับ จีทำ damage แต่ว่าอันนี้เขา เขาก็จ่ายจ่ายโค้กทับมาเหมือนกัน อันนี้ผม wind walk หา position ใหม่ เพราะเขาสนใจกับแทงเราอยู่ อันนี้ฮิวฮิวไม่ทันครับ ตุย อ่า ผมก็ตุย โอเคแมกนิโต้จ่าย ข้ามไปตอนเกิดเลย โอเค อันนี้เพื่อนได้ point ผมก็กด G กลับมา position นี้แทน ปกติครับ รีบ heal ครับ จริงผมจะยืน payload รถไปก็ได้ แต่ว่า ulti ผมยังไม่มีก็พยายามไป heal ให้มากที่สุดครับ เพื่อให้ ulti เรามาเล่นต่ออีก fight หนึ่ง อ่าเพื่อนอยู่ไกลเกินเราไปไม่ทันนะครับ บางทีมันไปไม่ทันอยู่ครับ เพื่อนเล่นตัว flank กรณีที่โดนเพื่อนเล่นตัว flank พิมพ์ว่า sup no heal อันนั้นก็อย่าไปท้อครับ ถ้ากูบินได้กูบินไป heal แล้วครับเลือดกูหกร้อยกูยืนไปอยู่ข้างหน้ากับแทงแล้วครับ แล้วก็ฮิวด้วย อะไรประมาณนี้ โอเค heal ต่อไปครับ ยาวๆแต่ผมต้องการให้ลูน่าฮิวผมอะผมจำได้ว่าผมกดขอฮิวไปอยู่ จนผมต้องวางวงเองอะเพื่อนอาจจะโฟกัส heal tank อยู่ โอเค อันนี้ผมบอดไปครับทำให้ damage แรงขึ้น อันนี้ผมเห็นบินละ ผมรอฟังเสียงอยู่ โอเค แต่เขาไม่กด อันนี้อยู่ใกล้เราเราฮิวได้ครับ ulti จะมาครับ ยืน payload รถชิวๆ ก็ดีดกันอืมอืมตีตูด ว่างไงตอนจัด อันนี้ ulti มาละ เราจะเลือกที่จะใช้เข้าไปเปิดเขาเลยก็ได้นะครับ คือเราไม่รู้หรอกว่าฝั่งเขาว่ามี ulti อะไรมาก อะไรบ้าง เพราะว่าเกมมันไหลมาแล้วอะแต่กรณีที่แบบว่าใช้ก่อนได้เปรียบ อย่างน้อยก็คือใช้อะถ้า ulti sup เขามีอะเขาน่าจะต้องจ่ายจ่ายทับมา แล้วเขาใจเย็นเขาก็จะรอได้ แต่ทีนี้เขาเข้ามาแล้วไง แทงเขาจ่าย ulti ไปแล้ว สเต็งอ่ะเราได้ ulti ลูน่าเขามานะครับผม คุ้มๆ ulti ลูน่า นี้ถอยก่อนครับ เพื่อนหงพยายามหา position ที่แบบทำให้ตัวเองได้ heal up อันนี้แมกนิโต้จ่าย ไม่มีอะไรครับ อันนี้ปกติ ใกล้ได้ payload แล้ว คราวนี้ไม่มีแท้งฝั่งเขาก็ไม่มีเหมือนกัน เราดันได้ครับ เราเราไม่กลัวอยู่แล้ว ชิวๆ โอเค ก็ได้ point นี้ไป แต่ผมจะบอกว่า อันนี้คือพอเรา spawn ตรงนี้จ่ายแบบว่าเกิดตรงนี้แล้วอ่ะ การที่เขามาจ่าย ulti ดันเราอ่ะ เหมือนว่าเขาจ่ายฟรีครับ เพราะว่าเราเกิดแค่ตรงนี้เอง ไม่ต้องเดินไกลอะไรมาก มาดันรถ มาดันรถ แบบว่าเอาแบบวิเคราะห์แบบละเอียดละเอียด อันนี้ผมขี้เกียจเอง อยู่ที่ผมขี้เกียจเอง อันนี้ ulti ผมจะมาแล้ว เดี๋ยวผมก็คงเดินไปแล้ว ผมยังรู้สึกอยากเดินไปฮิวเลยตอนนี้ โอเค ผมเดินไปละ เราได้ ulti โคเขานะครับ แล้ว ulti ผมจะมาแล้ว โหลดรถ ulti จะมาแล้ว ผมจ่ายทิมเข้าไปเลย อ่ะ เห็นไหม Executioner ผมเอาสาม stack ยังไงก็โดนยิงไม่ตายครับ มีแท้งอยู่ด้วยเห็นไหม ชิวๆ อันนี้ก็คือได้พื้นชิวๆ อันนี้ทอผัก โอเค ทอดันผมเข้าไปฆ่าซับเขา คือตัวมันฆ่าซับได้ครับ ถ้าเกิดเข้าไปถึงแผงหลังอะ ถ้าซับเขาไม่มองกันเองก็ซวย โอเค ฝั่งดันก่อนก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปก็ไปดูฝั่ง ฝั่งกันกันบ้าง เอ้ย โอเค ฝั่งกัน อ๋อ ตายเลยเหรอ โอเค เปิด ที พี เปิด ที พี นี่โลครับ วางวงไว้ก่อน รอเพื่อนลงครับ เราไม่ต้องโดดลงก็ได้ อันนั้นกูจับสวยครับ นี่หลบมาครับ แมกนิโตจ่าย แล้วก็ ลูน่าเขาก็เต้น ไอโลกิเขาก็จ่ายครับ จ่ายเยอะครับ ฝั่งตรงเขา ฝั่งตรงข้ามจ่ายเยอะมาก เราพยายามหาจังหวะหลอยให้ได้มากที่สุด ได้ ulti ได้ ulti ไอรอนแมนด้วย อันนี้คือเพื่อนไม่ไหวละ แต่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้สังเกตผมพอดี ไอรอนแมนกลัวผมเลยครับ ช็อตเนี้ย ไอรอนแมนกลัวผมทำไมก็ไม่รู้ โอเค ฮิวเอา ulti ฮิว ulti คือแบบว่าเราก็ได้แค่รอเพื่อนครับตอนเนี้ย ก็ทำ ทำอะไรสักอย่างอ่ะ เพื่อให้ ulti มาไวอ่ะ แล้วก็เข้าสายได้ แต่ทีเนี้ย โค้ชเขามา contest ผมไง ผมก็ตาย <laughs> ผมก็ตาย คราวนี้ผมก็ต้องรอเดินใหม่ โอเค อันนี้ไป point ไม่ทันแล้ว รอเล่น point สอง
Keep up the momentum.
ไอออนแมน กำลังยุ่งๆกับเฮล่าทีมผมอยู่ นี่บอดไป <coughs> การบอดนี่แบบว่าแทบจะทำให้ศัตรูแบบถอยไปนิดนึงได้เลยนะครับ ถ้าเกิดอันนี้ผมพุ่งติดเสียดายครับเสียดายมาก การพุ่งติดนี่คือเป็นอะไรที่แบบ แย่มากอะ เพราะว่า มันหายไปพื้นนึงอะพื้นมันหายไปอันนึงเลยครับ มันไม่คุ้มอะ ใช่ พยายามพุ่งไม่ตกร่องก็พอ แต่มันอุบิเหตุครับเมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้ อันนี้กูเล่นดีนะครับ จ่าย ulti แล้วก็ดึง ulti ลูน่ามาได้แล้วผมสั่งถอย แค่นั้น อ่า ค่อยๆถอย ค่อยๆถอยครับ คือมุมมองที่เราเล่น sup อะเราอยู่ข้างหลังเรามองอะไรได้เยอะกว่าคนอื่นครับผม ถ้าเราไม่ได้โดนล้วงหนักๆ การ call เกมทำให้เพื่อนได้รับข้อมูล info เยอะๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญครับ โอเค อันนี้ผมมองไอรอนแมนละ เพราะว่าไอรอนแมนไม่ได้จ่าย ulti มาสักพักแล้วครับ ผมมอง อ่ะ ผมหายตัว คือถ้าไม่ติดโล่อะ ถ้าไม่ติดโล่ก็คือหายตัวได้แน่นอน หลบปลอดภัย คือพยายามมองไว้ พยายามอ่านเกมอ่านเกม โอเค บอดคืนครับ อันนี้ผมโดนเดินนำหน้าแน่นอน เพราะผมไม่เห็นแทงเดินกลับมา แปลว่าไหวอยู่ ตีผมจะมาแล้ว อันนี้ผมเลือกจ่ายเลยนะ เพราะยังไงเดี๋ยวผมเก็บไว้อยู่แล้ว เรามีแท้งสองตัวให้อยู่ ชิวๆเราทำพื้นพื้นที่ข้างหลังไว้ ทำ damage อันนี้เพื่อนร่วมสวยครับ แต่ว่ามี ramp ของโลกิ ก็คือไม่มีคนยิงแรมก็ยากหน่อย อ่ะ อันนี้ไฟแตกครับ หายตัว อันเนี้ยผมพลาดตรงคือผมไม่ยอมไปเก็บยาครับ แล้วก็ แล้วก็โดนจี่ แล้วทีเนี้ยไม่มีวงละ หนึ่งหนึ่งโค้งหนึ่งหนึ่งกันนะครับ ตัวไหนมีพื้นวงแบบนั้นอะของเขาแบบเขาอะแล้วก็สับล่างดำบอร์ดแล้วจี่ ฝั่งนั้นชนะครับ ฝั่งไหนไม่มีก็คือซวย แต่ถ้าเกิดมีเหมือนกันก็วัดวัดวัดกันไปเลยครับ ว่าเรียกใครมาเยอะกว่า โอเค อันนี้ผมแพ้ครับ โคกดิฟ เรียบร้อย ผมไม่มีวงผมใช้วงไปแล้ว เสียดาย ผมไม่ยอมไปเก็บยาครับตรงนี้ พลาดอยู่ พยายามตายน้อยที่สุด พยายามตายน้อยๆ รู้ว่าซับมันตายง่าย แต่เราพยายามตายให้มันยากนะครับ เพราะว่าการที่เราตายไปแป๊บหนึ่งอ่ะ ก็คืออันติเราหายไปแป๊บหนึ่งเลย โอเค อันนี้เพื่อนยกโล่สวยนะครับ ผมพยายามฮิวให้ได้มากที่สุดแล้วก็บอกนะครับ ตอนนี้เขาได้ point ละ สิ่งที่ไม่ควรทำที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกเลยครับ คือจ่าย ulti ครับ คือลูน่าเราจ่ายไปแล้ว เขาเกิดแค่แถวแถวนี้เอง แต่ว่าก็จ่ายไว้ก็ยื้อเวลา ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหา โอเค เดี๋ยว ulti ผมมาผมก็จะจ่ายเหมือนกัน ว่าจะยื้ออีกสักสิบวิได้ก็ยังดี โอเค ผมจ่ายแล้ว ได้ ulti โคเขาด้วย เขาก็จะไม่มีโคกไว้เล่นประมาณแบบกลางๆ map ละ โอเค เห็นไหม ได้ได้มาหนึ่ง kill ด้วยชิวๆ เท่ากับ sup เขาก็จะอดเก็บ ulti ไปแป๊บหนึ่ง อ่า เราไหวครับ เราจีไหวอยู่แล้วครับกับไอออนแมนชิวๆครับ เรายืนบน ulti แล้วก็ยิงไม่ต้องเล็งครับ ได้เปรียบเลย โอเค เสียเขียวไปละ อันนี้จังหวะนี้เราถอยครับ <coughs> ฮิวไม่ทันครับ โดน damage พอดี เพื่อนผมยังตกใจเลยว่าโดนอะไรตายว่า โอเค พวกผมถอยมา regroup กันก่อนครับ เรามีกู๊ดครับ แล้วทีนี้ sup เขาไม่มี ulti ละ แต่ว่าลืมลืมแจ้ง ลืมแจ้งเพื่อนไว้ เพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าลูน่าใช้ไปยังครับไม่แน่ใจ แต่ว่าเพื่อนก็ใช้ไป แต่สุดท้ายมีเขียวอยู่ดี <laughs> มันมีโลกิครับเขาเล่นเขาเล่นสาม sup หรือเปล่า อ่าเขาเล่นสาม sup ครับ โลกิก๊อปแล้ว อ่ะ อันนี้เราเห็นเฮราลิสแล้ว มันจริงเราต้องหลบนะ ไม่น่าโผล่มาแบบนี้ครับ โผล่มาแบบนี้ตายอย่างเดียวครับ โอเค ulti ผมเก้าห้าแล้ว ผมสามารถใช้ถ่วงเวลาได้ <laughs> มีโอกาสเคลียร์ร่างปลอมก็เคลียร์ไปครับ จ่ายเลย อันนี้แมกนิโต ulti ตอนผมมีความจริงก็ไม่ต้องจ่ายก็ได้ แต่ผมจ่ายจ่ายไว้ก่อนครับ เพราะว่า เพื่อผมจะตาย ถ้าตายตรงนี้มันไหลไปไกลครับ ดันไว้ก็ยังดี อันนี้เห็นไหมผมพยายามฮิวใกล้ๆเพื่อน แล้วเลือดเราก็จะฮิวด้วยวางวงไว้เวลาโดนล้วง เห็นไหมครับ เขาก็จะล้วงยากแล้ว ชิวๆโอเค แม็กซิมัมอย่างเดียวไม่มีพอส พยายามเรียกเพื่อนนะครับ เมื่อกี้ไอ้แมกนิโตเดินมา ผมเดินผ่านเลยผมไม่สนใจ ผมวิ่งไปฮิวเลยเพราะเพื่อนเยอะกว่า แล้วทีนี้ก็ชนะไป ชิวๆก็ชนะไปสองต่อสาม เกมนี้น่าจะ เอ็ม วี พี ด้วยนะ ผมว่า ผมน่าจะได้ เอ็ม วี พี ฮิวไปเยอะมากๆ อ่า เอ็ม วี พี ครับ ปึง เรียบร้อย ก็ heal ไป สี่หมื่นห้าพัน นะครับ damage หมื่นเจ็ดพัน ก็ช่วยทำ damage ได้ แล้วก็ มันสารพัดประโยชน์ครับแผ่นเนี้ย ก็แนะนำให้ทุกคนเอาไปลองเล่นดู trick อะไรได้น้อยได้เยอะยังไงก็ บอกกันได้นะครับผม คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ support มาเยอะๆเลย แผ่นนี้ก็อาจจะทำเกี่ยวกับ Cloak ซะส่วนใหญ่นะครับผม เดี๋ยวพยายามทำคลิป gameplay ดีๆมาให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่พยายามฟังและดูจนจบนะครับ ก็ อันนี้ก็ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ